สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนอยู่กับรวิโหรวิรวิวรรณดาพยากรณ์โหราศาสตร์เพื่อการสร้างเหตุปัจจัยที่ดี วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงดวงของเพื่อน ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษค่ะว่าจะเป็นอะไรกันบ้าง โดยสิ่งที่รวิจะเล่าให้ฟังก็จะมีเรื่องเด่นค่ะ เรื่องของการงานนะคะ การเงินแล้วก็เรื่องที่ต้องระวังค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เรื่องเด่นของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดทำอะไรกับเพื่อนฝูงแล้วรู้สึกว่าหัวร้อนนะคะ หัวร้อนหรือว่าปากไว นะคะ ปากไวเนี่ยก็ให้มีสตินะคะ มีสติเพราะช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยคุณจะหัวร้อนมากจริงๆช่วงนี้แหละ คุณจะหัวร้อนมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็คุณจะชอบทะเลาะกับชาวบ้านก็ไปทั่วนะคะ หรือมีปากเสียงกับคนอื่นเขาไปทั่วนะคะ หรือ หรืออีกคำหนึ่งคือทำอะไรแล้วไม่ค่อยคิดอะค่ะ ทำอะไรไม่ค่อยคิดคือเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ hand before head นะคะ hand before head hand before head นั่นหมายความว่าทำไปก่อน ทำไปเลย เพื่อนจะว่าไงไม่สนใจหรอก ไม่สน ยังไงก็ไม่สน เออ ทำไปก่อน ทำไปก่อนนะคะ ดังนั้นค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็เพลาๆนิดนึงนะคะ เพลาๆนิดนึง เพลาๆนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าควบคุมไม่ได้นะคะ รู้สึกว่าอยากหาทางแก้ไขก็ติดต่อมาได้ที่รวิวรรณดาพยากรณ์ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการงานค่ะ การงานของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย อันเนี้ยอ่านแล้วแบบชื่นใจนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ได้มาโดยง่ายนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เอ่อทำอะไรก็ราบรื่นนะคะ ทำอะไรก็ราบรื่น แต่ว่าช่วงนี้ต้องขยันมากเป็นพิเศษนะคะ ต้องขยันมากเป็นพิเศษ เพราะว่าสิ่งที่ได้มาเป็นทุกขลาภนะคะ ได้มาก็ต้องจ่ายไป ได้มาก็ต้องจ่ายไป ได้มาก็ต้องจ่ายจะหมุนกันไง เก็บเงินไม่อยู่นะคะ เก็บเงินไม่อยู่ เก็บสิ่งที่ได้มาไม่อยู่นะคะ ซึ่งวิธีการแก้ก็ติดต่อมาได้ที่รวิวรรณดาพยากรณ์ค่ะ เพราะว่าคน หนึ่งหมื่น คนมีฐานดวงที่ไม่เหมือนกัน แล้ววิตอบไม่ได้นะคะว่าของคุณเป็นอะไรนะคะ ตอบไม่ได้เลย ต่อไปค่ะก็เป็นเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วคุณได้เงินดีนะคะ คุณได้เงินดี แต่ก็มีกรรมมาตัดรอนอีกเช่นกันค่ะ คือคุณจะได้มาแล้วก็จ่ายไปได้มาแล้วก็จ่ายไป ตรงนี้ confirm สองที่แล้วนะคะว่ารายได้ของคุณที่เข้ามาเนี่ยได้มาก็ต้องจ่ายไปได้มาก็ต้องจ่ายไป อย่างนี้ตลอดนะคะ คือเก็บเงินไม่อยู่นะคะ ไม่อยู่เลยนะคะ ส่วนทางแก้ไขเนี่ยก็ติดต่อมาได้ที่รวิวรรณดาพยากรณ์ค่ะ เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างที่รวิบอกเนาะ ต่อไปเป็นเรื่องที่ต้องระวังนะคะ เรื่องที่ต้องระวังค่ะ คือเรื่องของ การเสียเงินไปจากการเจ็บป่วยค่ะ การเสียเงินไปจากการเจ็บป่วยนะคะ และนะคะ และเสียเงินไปกับการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ เสียเงินไปกับการทะเลาะเบาะแว้งเนาะ คือ ต้องบอกว่านะคะ ต้องบอกว่าแต่เจ็บ แต่ว่าเสียเงินเนี่ยมันจะมากจะน้อยแล้วแต่คนนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ ไม่ต้องตกใจ เออ ดังนั้นค่ะ เอ่อ ก็ เขาเรียกว่าแต่บางคนมันมีตัวช่วยนะ บางคนมันเวลาอ่านอะพลิกไปอีกได้เลยไปถามคนที่เคยดูดวงกันเราก็ได้ คือบางทีอะฟังข้างหน้าเนี่ยมันเป็นอีกแบบนึงนะคะ แต่ว่ามันจะมีตัวช่วยอะไรบางอย่าง